สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง SINZIA อีกแล้วนะคะแล้วก็วันนี้เรามา React YinWar สำหรับของช่องเราเนี่ยน่าจะเป็น EP ที่ 4 แล้วค่ะกับการ React YinWar ของเรานะคะ ซึ่งคลิปที่เราจะ React ในวันนี้เป็นคลิปที่เพิ่งออก ชื่อคลิปว่า One Day with ซุปตาร์ ตกหลุมรักครั้งที่100กับหนุ่มหล่อน่ารัก YinWar คือจริงๆแล้วรอคลิปของ Dailynews คลิปนี้นานมากว่าเมื่อไหร่จะออกเพราะว่าคือถ้าเข้าทวิตอะทุกคนจะได้เห็นภาพนิ่งบ้างวิดีโอบ้างที่กับเขาสองคนอยู่ในชุดสีน้ำเงินอะชุดเสื้อยีนสีน้ำเงินแล้วเขาถ่ายรูปกันมุ้งมิ้งมากเว้ยนั่นแหละเราก็รออยู่ว่าเมื่อไหร่คลิปแม่งจะออกสักทีทักทายแฟนๆ Dailynews ออนไลน์กันสักหน่อย
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ Dailynews ออนไลน์นะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
วอครับ
ผมยินครับ
ต้องสแกนกันแล้วกันจะสแกนอะไร
อย่าสแกน
ทำไมต้องขำ
ไม่เอาอ่ะ ไม่เอาอ่ะ
เดี๋ยวให้เล่นบ้าง
ได้ คุณเล่นมาก่อนเลย คุณจะกล้าเล่นหรือเปล่า
ได้ ผมอยากสแกนหัวใจเขาครับ
เฮ้ย
เขาจะได้รู้ว่าข้างในหัวใจมีผมอยู่หรือเปล่า
อุ้ยผมว่าอยากสแกนสมองเขาครับ
บ้าบอ
ทำไมครับ
ผมว่าอยากรู้ว่าในความคิดเขามีผมอยู่หรือเปล่า
เปลี่ยนมันนิดๆหน่อยๆเหรอ
นี่หน่อยใจได้
ชอบไว้ว่าส่วนใดของกันและกันบ้างเพราะอะไร
หลายอย่างครับเท่าที่ได้สแกนมา
ยังไม่จบ
ชอบตาชอบตาเขาใช่
เซ็กซี่
ใช่ตาเขา
แต่เราก็ชอบตาหยินนะ
ใช่ปากเขาก็จะเป็นแบบ กระจับ
กระจับไหนอ่ะ
เรียกว่าอะไรไม่เหมือนเป็นแบบ
กระจับเลยชอบโครงหน้ามากเลย
ปากกระจับ
อย่างเดียว
เออจริง
โครงหน้า อยู่คมมากดูดิ สันกรามคือสันกราม
เออชัด
แต่โครงหน้าพี่วอคือเป็นคนหน้าวีเลยอะ
อุดมคติอะไหลลงมา โอ้โหตัดเลย ลู่เลย
แบบ อย่าเปรียบอีฝ่ายเหมือนสัตว์อะไร
เปรียบเขาเป็นแมวครับ
ไอ้เต้า
เพราะว่าเขาชอบมีอาการ
ไอ้เต้าหยิน
ขี้ตกใจอะไรพอเห็นอะไรก็แบบ
เออเป็นคนที่แบบว่าแบบมี
เหมือนแมว
ผมเปรียบเขาเป็น
สัมผัสต่อสิ่งเร้าไว
ปลาเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านปลามาก
เป็นปลา
จริงๆรู้จักปลาทุกชนิดบนแทบจะบนโลกใบนี้ตาไปกินข้าวเดี๋ยววันนี้เราลองสั่งปลานี้มาไหมมันเป็นปลาที่ยังไม่เคยได้ยินมา
เขาชอบปลาแหละ ถ้าต้องเดทกันหนึ่งวันจะพาไปไหน
หนึ่งวันเนาะ
ค่ะ
สั้นนะก็น่าจะพาไปแบบพาไปเที่ยวเด็กๆครับไปกินข้าวไปชมวิว ไปชา
พาไปตกปลาแล้ว
ได้ครับ
อยู่น่าจะถูกใจ
ถูกใจเขาแหละ เปิดเผยความรักตัวเองหน่อยอากาศทำไมอ่ะ
อากาศ เพราะว่าคนเราอ่ะต้องใช้อากาศในการหายใจ
โอ้ย
เปรียบเหมือนน้ำครับ
ทำไมครับ
เพราะว่ามัน เหมือนจะไม่สัมผัสแล้ว แล้วก็ส่วนประกอบของร่างกายนะครับ
ฉายาที่เรียกกันเองสองคน
เนี่ยผมชอบเรียกว่าน้อง
และฉายาที่แฟนคลับเขาใช้กันนะฮะ
น้อง
ก็คือหมวย หมวย
<laughs>
อ้าวหมวยเอ้ย
<laughs>
ครับก็ฝากผลงานนะครับ ในอนาคต
ใช่
กลรักรุ่นพี่ที่เพิ่งเต้นนะครับแล้วก็ฝากรายการ XY ของพวกเราด้วยแล้วก็
ฉันรอซินเต้นไม่ไหวแล้ว
ฝากโปรเจกต์ที่เราจะทำกับ Dailynews ด้วยนะครับ
โปรเจกต์กับเดลินิว
บ๊ายบายครับผมบ๊ายบายจ้ะ
น่ารักอ่ะ คลิปสั้นจังวะ3 นาทีเองแต่น่ารักมากเลย โอเคจบไปแล้วครับการ react คลิปของ Dailynews นะคะ ก็ เขาสองคนก็ยังแบบเป็นคนที่ตอบคำถามได้ดีอะเป็นตัวของตัวเองมากเลยอะเราก็เลยชอบดูคลิปที่ เป็นการสัมภาษณ์มากกว่าแบบเพราะว่าแบบอยากรู้ความคิดของเขาสองคนด้วยนั่นแหละโอเคไว้เจอกันใหม่คลิป react คลิปว่าคลิปหน้านะคะก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะ react คลิปอะไร แต่คือเราจะบอกไว้เลยว่าเราอาจจะไม่ react คลิปที่เราเคยดูแล้ว ก็คือเผื่อแบบมีเพื่อนคนไหนอยากให้เรา react คลิปนี้คือถ้าไม่เห็นเรา react ก็แสดงว่าเราอะดูไปแล้วหรือไม่ก็เราไม่มีเวลา <laughs> มานั่ง react คืออย่างคลิปเนี้ยเปิดมานั่ง react ได้ก็คือแกใช้งานหนักมากช่วงนี้ <laughs> ก็ได้แค่แบบอาทิตย์ละคลิปอะไรประมาณนี้โอเคก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมและก็ติดตามช่องของซินนะคะก็ไว้รอติดตามคลิป React YinWar กันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย